คนที่ไม่มีนี่เขาไม่มีจริงๆนะคนที่มีเนี่ยบางทีก็โอ้โหใช้เงินแบบว่า
อืม ใช่
สุรุ่ยสุร่ายเกินเขาไม่ให้ปาร์ตี้กันจะปาร์ตี้อย่างเงี้ยนะในของกรุงเทพเนี่ยเคสที่เกิดขึ้นตอนนี้สังคมก็วิพากษ์วิจารณ์กันหนักหนาสาหัสแต่ว่าอย่างตำรวจเขาบอกว่าอยู่ดีจะให้เขาไปจัดการเลยเนี่ยมันไม่ได้ตามขั้นตอนกฎหมายเนี่ยกทมจะต้องเป็นหน่วยงานที่ไปแจ้งความแต่คุณผู้ชมในเคสลักษณะคล้ายๆกันที่เกาะสมุยเมื่อวานนี้ศาลมีคำตัดสินออกมาแล้วนะครับมีโทษทั้งจำทั้งปรับในส่วนโทษปรับเนี่ยโดนเลยแต่ว่าโทษจำเนี่ยให้รอลงอาญาไว้ก่อนก็เลยรอดคุกไปโดนทั้งเจ้าของสถานที่ทั้งบาร์เทนเดอร์นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาตินะครับมันเป็นคดีที่เกิดขึ้นจากการจัดงานปาร์ตี้ครบรอบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ห้า ปีของร้านที่ชื่อว่า สามร้อยหกสิบ Bar อยู่บนยอดเขาหมู่ที่ เจ็ด ตำบลเกาะพะงันอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณผู้ชมร้านเนี่ยเขาจัดปาร์ตี้ครบรอบวันเกิด ห้า ปีเมื่อ ยี่สิบหก มกราคมแล้วถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจสภ.เกาะพะงันนำกำลังเข้าจับกลุ่มมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและคนต่างชาติทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า คนจับเจ้าของร้าน หนึ่ง คนพนักงานบาร์เทนเดอร์อีก หนึ่ง คนส่งตัวดำเนินคดีที่สภ.เกาะพะงันครับล่าสุดเช้าวานนี้นะครับตำรวจทำสำนวนส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดเกาะสมุยเรียบร้อยแล้วในข้อหากระทำการชุมนุมหรือทำกิจกรรมที่เป็นการรวมคนที่มีความแออัดเสี่ยงต่อการแพร่โรคในพื้นที่ซึ่งมีประกาศหรือคำสั่งให้เป็นพื้นที่ควบคุมพื้นที่เฝ้าระวังตามประกาศของหัวหน้าผู้รับผิดชอบการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอันนี้ทั้งเจ้าของร้านทั้งนักท่องเที่ยวโดนหมดแต่ในส่วนเจ้าของร้านกับบาร์เทนเดอร์จะต้องโดนข้อหาเพิ่มขึ้นมาอีกคือเปิดร้านอาหารโดยจัดให้มีการบริโภคสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้านซึ่งมันเป็นการฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉินนะครับปรากฏว่าตัวเจ้าของร้านนี่ในระหว่างที่ตำรวจนำมารอฟังคำพิพากษาจากศาลผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพราะว่าช่วงนี้โควิด สิบเก้า นะศาลก็จะพิจารณาคดีผ่านระบบมาเจ้าของร้านอายุ สี่สิบ ปีชื่อคุณพงดารันลิมโอชากุลให้สัมภาษณ์บอกว่าตั้งใจจัดงานขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ว่าจังหวัดจะมีคำสั่งห้ามอยู่เข้าใจผิดไปเองว่าสุราษฎร์ธานีเป็นพื้นที่สีเขียวไม่มีผู้ป่วยมา สิบสี่ วันแล้วน่าจะทำกิจกรรมได้ก็เลยจัดให้เปิดตลาดขายของให้มีคนมาจับจ่ายใช้สอยจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ถ้าเจ้าหน้าที่มาเตือนก่อนก็พร้อมจะยกเลิกทันทีไม่คิดจะฝ่าฝืนหรอกลองฟังเสียงดูครับ
ผมคิดแค่นั้นผมดูใน Facebook เนี่ยฮะมีการประกาศจากทางผู้ว่า แต่ไม่ทราบว่าเป็นทางการหรือเปล่านะฮะว่าพื้นที่สุราษฎร์เนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวแล้ว สิบสี่ วันไม่มีโควิดแล้ว ผมก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยสามารถเริ่มทำกิจกรรมได้ เพราะว่าอย่างที่ผมจัดข้างบนเนี่ยผมก็ทำเป็นตลาดด้วย มีคนมาขายของสร้างกิจกรรมสร้างให้คนมาจับจ่ายใช้สอยเงี้ยก็เหมือนเป็นกระตุ้นเศรษฐกิจอะครับผม ก็ผมคิดแค่นั้นจริงๆไม่ไม่ได้มีไม่ได้มีความคิดจะฝ่าฝืนเลยครับถ้าเกิดว่ามีหน่วยงานแจ้งหรือว่าอ่าอย่างหน่วยงานทางทางอิมมิเกรชั่นที่มาจับเนี่ยผมทางตมเนี่ยครับผมเขาบอกว่าเขาเนี่ย เห็นผมโฆษณาทาง Facebook มาหลายวันแล้ว ถ้าทางตมเนี่ยเห็นแล้วว่าผมโฆษณาแล้วผมผิดจริงเนี่ย
อืมอ่ะเจ้าของร้านว่าอย่างนี้ ไปฟังนักท่องเที่ยวบ้างนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินี่ก็มี แปดสิบเก้า คนนะ มีอยู่คนหนึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย ชื่อคุณดิมิทรี ก็เล่าให้ฟังว่าไปร่วมงานนี้ไม่รู้หรอกว่าจะมีอะไรนะ ก่อนศาลจะตัดสินก็ไม่ได้กังวลนะ เพราะว่าถ้าผิดก็ต้องยอมรับผิดล่ะ ตัวเองเนี่ยรักเมืองไทยชอบธรรมชาติเมืองไทยก็ขอโทษคนไทยด้วยที่ไปเที่ยวปาร์ตี้แห่งนี้นะครับต่อมาตำรวจสภ.เกาะพะงันก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเลยนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติ แปดสิบเก้า ไทย ยี่สิบ เจ้าของร้าน หนึ่ง บาร์เทนเดอร์ หนึ่ง มานั่งในอาคารอเนกประสงค์ของที่ว่าการอำเภอเกาะสมุย รอศาลพิจารณาคดีทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ท้ายที่สุดศาลจังหวัดเกาะสมุยอ่านคำพิพากษาตัดสิน นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ มีโทษปรับ สี่พัน บาท จำคุก หนึ่ง เดือน แต่โทษจำนั้นให้รอลงอาญา หนึ่ง ปีส่วนเจ้าของร้านกับพนักงานบาร์เทนเดอร์มีโทษปรับ หนึ่งหมื่น บาท จำคุก สอง ปี โทษจำให้รอลงอาญา หนึ่ง ปีเช่นกันครับ
อืมจะรักเมืองไทยชอบเมืองไทยอย่างไรถ้าเกิดว่าทำผิดกฎหมายเมืองไทยก็ต้องถูกจับถูกดำเนินคดี่ทุกรายนะคะ
ใช อืม
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ